ข่าวเด็ดเจ็ดแปดเก้า ONE Lumpinee เดือดทะลุเรตติ้ง สี่จุดศูนย์ จบลงไปแล้วกับการแข่งขัน ONE Lumpinee สัปดาห์ที่ เก้า เมื่อวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด มีนาคมที่ผ่านมา เป็นการจัดรายการนัดใหญ่ รวมเหล่ามวยชั้นนำของเมืองไทย อัดแน่นเต็มรายการ อีกทั้งยังมีคู่เอกเป็นถึงการชกชิงแชมป์โลก muaythai รุ่นไลท์เวท หนึ่งร้อยห้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ปอนด์ และแจกโบนัสให้กับนักมวยในรายการมากกว่า สี่จุดสอง ล้านบาทแล้ว อีกทั้งยังทำปรากฏการณ์ปิดห้องตั๋ว ล่าสุดทางช่อง เจ็ด ได้เปิดเผยเรตติ้งที่ยังคงพุ่งแรงในทุกๆสัปดาห์ โดยสัปดาห์นี้เรตติ้งรวมทะลุไปถึง สี่จุดศูนย์ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว นับว่าเป็นรายการมวยที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก เพชรสังวาลขอโทษแฟนมวย ผมเพชรสังวาลสอสมานกาเมนต้องขอกราบขอบพระคุณและขอโทษแฟนมวยที่ติดตามให้กำลังใจผมมานะครับ ขอโทษที่เอาชนะและอัดฉีด เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทกลับมาเป็นของผมไม่ได้ ขอโทษทีมงาน พี เค เทรนเนอร์ครูผู้ฝึกสอน ทีมงานของสอสมานกาเมนยอมรับความพ่ายแพ้ครับวันนี้ ผมทำเต็มที่สู้เต็มที่แล้วจริงๆ เขาก็ใหญ่ด้วย เก่งด้วย ไวด้วย หลังจากความพ่ายแพ้ในไฟนี้จะเก็บไปทบทวนพัฒนาให้ดีกว่านี้ครับ แต่ผมไม่ยอมแน่นอนจะกลับมาสู้ใหม่ผมสู้เต็มที่แล้ว ทำยังไงเขาก็ไม่ยุบ ผมต่อยโดนกดเต็มแรง ทำยังไงก็ไม่ลง เสียดายอัดฉีด เจ็ดแสนห้าหมื่น บาท ตอนได้ยินคำนี้ในหัวก็คิดแต่เพื่อพ่อเพื่อแม่ พอลงมาแพ้ก็ยิ่งเสียใจครับ แต่เสียใจได้ไม่นานหรอก ผมจะกลับมาแน่นอน ร้อยครั้งไม่แพ้ร้อยครั้งหรอก ลุกขึ้นสู้ใหม่ เพชรสังวาลต้องมีสักวันที่เป็นของเรา นักมวยโดนป้ายยาทะลุเข้ารอบ สี่ คนสุดท้าย มวยปูนเสือครั้งที่ ยี่สิบสอง เป็นที่เรียบร้อยสำหรับเวนอมลักกี้บันเทิง หลังเอาชนะคะแนนเพชรลีลาเอ็มยูเดนในศึก muaythai เจ็ดสี วันอาทิตย์ที่ สิบเก้า มีนาคมที่ผ่านมา ด้านอุ้มลักกี้บันเทิงลูกพี่ของเวนอม โพสต์เตือนภัยนักมวยโดนป้ายยา ได้โพสต์ผ่านเฟซบุ๊กว่าฝากเตือนภัยนักมวย วันนี้มวยของผมราคาผิดธรรมชาติ เมื่อวานเด็กไปวิ่งทำน้ำหนักคนเดียว อยู่ดีๆก็มีโจรในคราบ เอฟ ซี ทำทีชอบขอถ่ายรูปและขอจับมือ เด็กมีอาการวูบเป็นลมหมดสติ เหมือนกับโดนป้ายยา ช่วงจับมือกลับมาพูดจาฟังไม่รู้เรื่อง ทางค่ายให้กินข้าวแล้วนอน คอยมาลดน้ำหนักหน้าตาช่าง เลยลดเยอะเพราะกินมา ถ้าวันนี้เด็กผมเกิดแพ้จะเป็นตาบาปอย่างแน่นอนกับกระแสการเล่นวันนี้ นักมวยระวังกันหน่อยนะครับ ดูเหตุการณ์ของผมไว้เป็นบทเรียน ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ลักกี้บันเทิง แพ้หรือชนะสู้จริงทุกไฟต์ไม่อยากพลาดมวยเด็ดมวยดังและข่าวสารในวงการมวยง่ายๆ เพียงกดถูกใจและกดติดตาม ตั้งค่าเป็นเห็นโพสต์ก่อน เพียงเท่านี้คุณก็จะไม่พลาดข่าวสารในวงการมวยอย่างแน่นอน